สวัสดีที่ท้ายครัวนะครับนี่ วันนี้ได้กบมานะครับ เตรียมโขลกพริกนะครับ กระเทียมหอมนะครับ แล้วก็เนื้อกบนะครับนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็เตรียมเครื่องนะครับนี่จะแกจะผัดกะเพราเนาะผัดเผ็ดเนาะนี่ก็เป็นพริกหยวกกระชายแล้วก็ กระเพราใบมะกรูดนะครับ พร้อมแล้วเราก็จะลุยกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ กบเยอะๆก็ใส่เยอะหน่อยเดี๋ยวมันจะได้อร่อย ลงเครื่องก่อนนะครับอ่าครัวบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับบ่ต้องคิดหยังหลายบ่ต้องคิดหยังหลายกินง่ายๆ อันนี้จะเป็นน้ำล้างโคกที่ใส่โขลกไปอีกนะครับผัดเครื่องให้สุกก่อนนะครับ เครื่องเหลืองแล้วลงกบได้นะครับ โอ้ จัดไปนี่ครับกบ กบหน้ามันนะ อืม คนเครื่องให้เข้ากันก่อนนะครับ อืมมือกล่องไอ้แล้วครับ อ้าวเราใส่น้ำล้างโคกไปนะครับน้ำขลุกขลิกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะลด นะครับ เดี๋ยวก็ใส่เครื่องนะครับ น้ำมันหอยกาเอานะครับกาเอา สูตรนี้กาอย่างเดียวครับ ฝาเขียว อืม ซีอิ๊วขาว จัดไปขอชิมทีหลังครับ ผงนัว น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ เพิ่มความ หวาน เอาละครับ เอา รอสักพักหนึ่งครับให้กบสุกก่อนนะครับนี่ ใส่พริกหยวกกับกระชายลงไปเลยครับ แบบนี้นะครับนี่ ให้อบอวนเขากันเลยในขณะที่ กระทะเดือดๆแบบนี้นะครับ เอาละครับเราจะชิมดูนะครับใส่น้ำเยอะเพราะว่ากินกับข้าวสวยนะครับนี่เป็นมักน้ำหลายเนาะ ใส่น้ำปลาหน่อยหน่อยนึงหน่อยนึง อ่าน้ำมันก็จะลดนะครับนี่น้ำแห้งนะครับนี่ มันก็จะเข้าพอดี อ่าเอาละครับเราใส่ใบมะกรูดนะครับ สีเหลืองงามนะครับ เราใส่ใบมะกรูดกับใบกะเพราลงสุดท้ายนะครับ อืม อ่าครับเป็นสีสันแบบนี้ครับ โอ้ผัดเผ็ดกบครับ เรียบร้อยครับเมนูวันนี้ครับนี่โอ้โหทำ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 น้ำคลุกคลิกพอดีครับนี่ คลุกคลิกพอดีเลยครับ เมนูผัดเผ็ดกบ ผัดเผ็ดกบนาบ้านเฮาครับ ผัดเผ็ดกบน่ากินนะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับเป็นข้าวใหม่อย่างที่ดีนะครับผม กับเมนูวันนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ สมุนไพรสมุนไพร